Unit ตัวสุดท้ายแล้วนะ เจ้า Drillman นี่ เดี๋ยวผมขอเปิดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งโอเค สวัสดีครับกับผม thenots เหมือนเดิมนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Skibidi Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว unit ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Large Drillman นะครับ อยู่ในระดับ Epic นะครับผม เดี๋ยวผมขอไปดูหน้ากล่องกันเลยนะ ตัวนี้นะครับมีโอกาสออกอยู่ที่ 60% นะครับผม นี่เลยตัว Large Drillman นะครับอยู่ในระดับ Epic นะครับ DPS ของเขานะครับมีอยู่ที่ 12,000 นะครับระยะอยู่ที่ 35 นะครับ damage อยู่ที่ 6,000 นะครับและ cooldown อยู่ที่ 0.5 วินะครับผม skill ของเขาก็คือการเจาะพื้นนะครับทำ damage รอบวงนะเป็น AOE รอบวงนะครับผมทำให้ toilet ติด stun นะครับผมเป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกับช่อง THENOTS เหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่เราจะไปลง incense หรือไปรีวิวกันนะครับ เรามีร้านแนะนำสักครู่หนึ่งนะ ร้านกาวิฟช็อปนะครับ ร้านบริการขาย unit และกล่องสุ่มในเกม Toilet Tower Defense นะครับ และก็ขาย unit ใน Skibidi Tower Defense นะครับ โอเค ตัดไปเลยร้านกาวิฟช็อปนะครับ ไปร้านกวิช็อปบริการจำหน่าย unit และกล่องสุ่มในเกม Toilet Tower Defense บริการจำหน่ายเกมในเกม Anime Defender ใน rate ราคาสุดคุ้ม มีทั้งบริการจำหน่ายอดีไก่ rank 10 และไก่ดองเงินด้วยนะครับ และล่าสุดทางร้านกวิช็อปก็มีบริการจำหน่าย Skibidi Tower Defense แล้วนะครับผม โดยมีทั้ง unit ระดับ Cosmic อย่างอัปเกรด Titan Computer Man ที่มี DPS สูงถึง 125,000 DPS และ Titan Cover Man สุด rare ที่มีแค่ 200 ชิ้นในเกมนะครับ และทางร้านก็มีการจำหน่าย unit เก่าๆด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปที่แบบว่าเงินถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดตัวละครก่อนนะ อัปเกรดพวกตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับราคาค่อนข้างถูกนะ โอเคนะครับ เงินถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมวางก่อนเลยนะครับ ราคา 250 นะครับผม ราคาถูกมาก โอเค เดี๋ยวผมอัพตัวเงินก่อนนะ เอาให้แบบว่าให้ตันก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับมีรูปแบบการโจมตีรูปแบบ splash นะครับผม ขั้นแรกนะครับ ตัวของเขานะครับมี damage อยู่ที่ 150 นะครับ ระยะอยู่ที่ 40 นะครับผมใส่ buff sniper นะครับ แล้วก็ cooldown มีอยู่ที่ 1 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมอัพไปเลยนะ เอ้ยหลุดหลุดหลุด เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค อัพก่อน อัพตัวเงินก่อนนะครับสงสัยมันหลุดนะ เดี๋ยวผมกด skill ก่อนเลยนะครับผม เจาะ นี่เลย เจาะแล้วเขาจะ stun ทันทีเลยนะ นี่ แต่ว่า stun ของเขาโคตรนานเลยนะ นานกว่าพวกโซนาไททันกับตัว Armored Drillman นะครับผมขั้นที่ 2 นะครับ damage ของเขามีอยู่ที่ 300 นะครับ ระยะ 44 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.8 นะครับ เดี๋ยวผมอัพเป็นขั้น 3 นะครับ ใช้ 2,500 นะ อัพไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมอัพตัวเงินก่อนนะครับโอเคขั้นที่3นะครับ damage ของเขามีอยู่ที่ 1,000 นะครับระยะ 54 นะครับและ cooldown อยู่ที่ 0.67 นะครับผมขั้นต่อไป 5,000 นะครับเดี๋ยวผมอัพเลยนะ โอเค ขั้นที่ 4 แล้วนะครับ damage ของเขามีอยู่ที่ 3,000 นะครับระยะอยู่ที่ 60 นะครับและ cooldown อยู่ที่ 0.57 นะครับผมอัพขั้นต่อไปใช้ 7,500 นะครับโอเคอัพไปเลยนะ โอเคขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม damage ของเขามีอยู่ที่ 6,000 นะครับระยะอยู่ที่ 70 นะครับและ cooldown อยู่ที่ 0.5 วินาทีนะครับผมเอาติด stun ตัวนี้นะครับวางได้ถึง 15 ตัวเลยนะไม่มีจำกัดการวางนะครับว่าจะสามารถแบบว่าสู้กับพวก wave 40 ได้ไหมที่แบบว่ามีตัวพวก Astro Toilet นะครับวางไปเลยนะครับนี่กองทัพ Large Drillman นะครับผมกี่ตัวละ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมวางเพิ่มอีกหลายตัวเลยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัว Evil Spotlight มาเป็นตัว Large Spotlight นะครับ ให้แบบว่า slow หนักๆเลยนะเดี๋ยววาง Large Spotlight ก่อนนะครับว้ายโกงมากเลยมาแล้วตัวหนาๆ เจาะไป อุ้ยมาแล้วหลุดละหลุดละกด skill กดไป stun เยอะเลยโอเคอัพไปอัพไป มาแล้วครับ เฮลิคอปเตอร์ เจาะไป skill stun โอเค stun ไปเลยมากันเยอะแล้วเดี๋ยวหาตัวที่กด skill ได้ก่อนนะครับ กด skill ไป เจาะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Astro Toilet นี่เจาะมาแล้วครับปุ้มแล้วก็มีพวกขาปลาหมึกนะครับโผล่จาก นี่เลย ข้างใต้นะครับมาแล้วเลยหลุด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  ตัวไหนที่ยังไม่กด skill ตรงนี้ตัวนี้กดไป เรียบร้อย stun 10 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวผมขายตรงนี้ก่อน แล้วก็กด skill ไป แช่เขาไปเลย วางให้ครบ 15 ตัวนะครับตัวไหนยังไม่กดตัวนี้ตัวนี้ โอ้สวยแล้ว เดี๋ยวผมกด skill ก่อนนะครับ stun ไป โอเค เหลือประมาณอีก 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ครบเลยนะ หาที่วางก่อน ช่วงนี้ไม่ ตัวหนาๆเริ่มมาแล้วกด skill ไป เจาะเขาให้ stun แล้วก็กด skill ไป stun ไปเลย Astro Toilet มาแล้ว stun มาตัวต่อไปนะครับ โอเค กด stun ไป stun แล้วครับ โอเค กดไปเลย stun แล้วนะครับผมโอ้แช่กันอยู่ตรงนี้อ่ะผมใส่ไม่ไหว ผมต้องวางอัปเกรด Titan Drillman แล้ว wave ที่ 45 แล้วนะครับผม อย่างตึง มาแล้วครับ Juggernaut 2ตัว เดี๋ยวผมกด skill ก่อนนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับ wave ที่ 49 แล้วนะครับผมมาแล้ว Astro Toilet กดไปเลยนะครับแช่แข็งเขาไว้ ตัวนี้นะครับ Solo Incense ก็ไม่ได้นะ มันยากไปนะครับผมไม่เหมือน Energize TV Man นะครับ wave สุดท้ายแล้ว จบแล้ว มาแล้วครับ Juggernaut 2ตัว กด skill ไปเลยนะ แช่แข็งเขาไว้โอเค แช่แข็งเขาไว้แล้ว โอเค โอเค จบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปที่สรุปก่อนนะครับ ไปเลย สรุปแล้วนะครับ Large Drillman นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมดีอยู่นะ แบบว่าทำ damage แบบ span นะ แล้วก็ damage ของเขานะครับ อยู่ที่ 6,000 นะ ถือว่าแรงนะครับผม DPS ของเขานะครับ 12,000 นะครับ และก็ระยะของเขานะครับค่อนข้างสั้นนะ เพราะว่าเป็นตัว epic นะครับผม cooldown อยู่ที่ 0.5 นะครับผม หรือว่าตีปกตินะครับผม skill ของเขานะครับถือว่าโกงนะครับผมคือการเจาะพื้นนะ แล้วก็ทำให้ toilet แบบว่าที่อยู่ในวงนะ ติด stun นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินะครับผมโอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมลงไป 2 คลิปเลยนะ แบบว่าขอพักก่อน ขอพักผ่อนก่อนนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ